อ้แตกหนึ่งน้องพี่น้องนแตกหนึ่งะไแตกหนึ่งนี่มันแตกจร่งล้มอยู่นิงเนาะแตกสองล้มหนี่เนาะสองก็ล้มหนีน่ามบเนาะอยู่น้องคือเก่าไปไส์เราบลยไปก็คือพวกคนไปขึ้นไปเบี่ยงเนาะโอ้คอนเทนต์ไฟคอนเทนต์มันซะมึงนี้จ้ว่าเดี๋ยวมา ตั้งมาพำบานเนาะมาอย่างบทเองอยู่จัาซกัดผูเนาะผูดไทยไปเพื่อตะกองไทยเป็นผู้อยู่วัดผู้เนาะจับาซกนี่ภาษาชีวัดผูเจ้น้ยก็เจ่าหากะห่อเนาะห่เนาะมดผูเดือนหนึ่งเลว่าเป็นเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งบ่มดผู้ในเดือนหนึ่งบ่เดือนหนึ่งนี่เนาะ่ปกติเป็นเดือนสองว่าเขาก็อยู่ไกลๆกันในห้างจากวัดผู้ระมันมองซีารักนี่แหละ โอเคนว่ <Okay. S 2> าวนแฮเนาะพูดนว่าวันแฮมากินป่าพากันมากินปลากันซื้อแค่เอาปลาคอเลยมาพร้าะกินนางกินิินกจน่อยนงานแดงสีเบิ้องเนาะตอนตอนในปลาเนาะเปนยังสีบานอยู่เนาะจ่องจองเบิ้งบพราเขานังเบิ้งเขาจ่องเบิ้องอย่างลาเขาขืนมันบอกแงสี้านอนตอ่อนกอนตี่แม่เนาะบแม่สีบานหักลูกเนาะตัวนี้บไเตรียมเนาะผม โมเดตียมเนาะตัวนี้โมเดตียมบมเดตือปลามาตัวตลาดเนาะตัวนี้โมเดตียมนี่คือเกี๊ยวผ้าเกียมเนาะเกียมสี่ห้าวันยังเบิ่งบอนปานขึ้นนะเขาก็หวานหนบ่มโมเดตียมมาแต่น่ะนอนอยู่ยังท่นใดนอนยังของเอาของมาเกียมไว้เพื่อท่นใดเนาะแต่จังเจอกันอีบบาทหนึ่งนอนตอนเป็นอันนี้ในป่าเนาะ นี่ตาเนาะย่งดุนเนาะมาสีด้ดูบได้เนาะวานลงไปหลบทำอินเนาะรูปหัวเนาะหนามอย่างเนาะว่าีัวหนามเลือเตอบไม่อยางงมยายน้หนามเลิก แต่มาบนคนงานเนาะสิได้กินหรือบนได้กินเนาะตาายเป็นว่าเจ้าของน้องเป็นมาตายเจ้าของน้องสุสมนั่งอยู่ลายน้ำปลาลายขายหาอะไรทะลุลูเลยนียังนั่งน้องปูนนั่งขาปลาบวนขึ้นเป็นยังไดบ้านน้องผมเป็นสีดบ้านหะซุ้มซีซุ้มหาน้อโอเคแต่ปลาบวนขึ้นฉได้บ้าน ่าสิสวนบิ๊กยังพวกนันมาบ่ได้ดอกว่ายู่เวียงโซ่นาก็มีู่าวิ่ง่าสิพ้าต้องน่อยมาอยู่วบุโซ่มันขหาหายมนตาไดอยู่บ่ป็นตาไดอยู่บ่คือมา่บาทเดียวเรามานงเลยโอ้ไล่แตัวนึงเนาะ คูอยูยิ้มเฮี้ยบนอไรเนาออได้ออกก้องเนี่ยเรตตี้เรดตี้ประมาณนะฮะจัดลงเลยเ้นยังไดนางซอมนาะน้องซ้อมปลาขืนมาอย่างไรเนี่ม้นนอันเนาะวานอยู่แถวแข้มสิยังไงเนาะปลากระไร นองมันกวงวบ้านเราแตกสำนองวงหนึงนี่อ่อ้าวมากินน้ำแข็ง

เมนลีเนาะผู้เนาะอยู่ทางไหนไหนเมนรีมือมีฝ pues นมียังมีสิถธามาถ่ายให้เบิงเนาะพี่เนาะถ่ายมนลีผูนแนมปลาไลลงมาเตะเทิงผู้ัวนะผู้เนี่ยน่วยนะไลลงมาเป็นไซดีเมนปลาถือดีแหละทำว่าปล่อยไฟว่า เอ้หัวเาไรอ้อเนี่ยเกี่ยมแต่วันยุดส่วนยุคนี้วันยุ่งบ่ย ไม่ได้ยูแจนผุนอนออะไรมันขอแจข <c oughs> ้าบิ่งนั่งกันเ <c oughs> นาะปลาเผานางกิน <c oughs> ดินอยู่กับแค้มซาในธรรมศาสตร์เด็กก็น,น่าแซงทางหลังเนาะเงินบนเท็าน่าแซงแต่พวกมีค้องน่าแซงเราแม่นจูบน้าในหวในหวยไม่น้องนีกแล้วเปลี่ยนไปเปลี่ยนหน้าออกมาอีกแล้วสามตัวเลยสามตัวเลวย,ย <c oughs> สักเสื้อผีไหลเด้อให้สักเสื้อเผี โซ่ในว่างงานสันในว่างงานสันในแม่เขาดักไห้เขาไกลเตอร์ซีเตไปเฮ็นเนี่เจอเป็นออกไรอย่างไงเนาะในนี้มีแต่เล่าเนาะมันเนาะแก้น้อยมันนี่กระซีเตอร์มูอีพายมันจะคนเรากินแบบสบายกินเดียบตามเดียบเอาเดียบเดียบฟังเอาเงินสีวันนี่แหละมันสีหนาไม่อยู่เบื้องหละปลา ว่าอยู่ผล่วัได้ได้มีคนกวนได้อยู่ฝั่งนี้ไอ้กกตาลเนาะงาบุบผู้เนงกยเอาศัยกินมันหละกตาลอยู่นี่ไลยเซ็นคแล้วจะเป็นหมาเถอนหนึง้าวมันใหญ่นี่วานด้วยบ้าทานบนบานบวบกับเขา ยังฝา <S desserts> นี่มันไม่เฉ่ข <sh> ึ oh ้น <traitor> ง่ายๆเนาะมันยังทาจังหวะกันเนาจะมาชีวานหะวานหำลุงทาจังหวะอีก่ทาจังหวะเดี๋ยวจังหวะจะโถแต่โมมีมาจังหวะอะไรเลยน่าจังหวะเดียวเลยนะวาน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 เธอซื้อสลิปมาชิลองวานชิบานเป็นด้วยเขาหรือบ่อนี่จะเลอังวานอยู่โมได้มีสลิปตัวเดียวที่เอาเลยเอาเลย กูว่าจะามตแตกว่าแตเอ้ไปลยไเจับโดลไล่คุยค่อยค่อยคัดหเลยห่อเลย

โอ้มาหมดเลยมายำบาดดนในห้องกันเลยอันนไรนอกไปได้กับทีมงานเคยเสียมองเขาเขาก็มาพามาจัดการบานห้องเราดิเดะบาดพอบานแม่ อยู่จำปะซากนะเมืองจำปะซากเดี๋ย <to> <c oughs> วาปทางครบเนาะมาทางครบไก่ครับไปกับสุกุมะนี่แหละเขตไก่กันติดต่อกันกับเมืองสุกุมาพี่น้องมันพี่น้องกันพี่หนองกันเนาะกูเดียวกันใส่มีแต่ว่ามีแต่พี่น้องนี่กันน้องเขยเนาะร้านเขยร้านเขยมาหามันเอาเมียเสียเอาเมียมันจะหน่อยเนาะมันจะได้เอาเมียละ แม่ทางพี่น้องเขากันนะพอายู่นี้ไม่ได้พี่น้องพี่น้องทา้งแม่ทา้งเออทางพอวเขาเนาะมาเยี่ยมยามบ้านบุได้มาดนนะวางบุเคื่อนี่ก็มานอนนั่ห้าเมตมมาอยู่บโอดคืออีแล้ว ไอ้นั่นปลาทางหุ่นนอแมนอยู่ภูมิหุ่นนอเป็นเผาเลยนออยู่ภูมิหุ่นนอเผาปลาไปฐานนะปลาตัวเฮาได้แหละอยากลงดิดบ้านน้ำเขาอยู่เพราะว่าเฮาบูมีเขื่อนเขื่อนวัตัวเดียวนี่ยังยืมส่งเขาหนุ่มเพื่อสลิปตัวเดียวเนาะหนุ่มกูแย่ลมาบ้านเจสิแตกที่บ่อไหนขั้นสีบานส่วสองเทือกน่ะดิผ่าบรรยากาศแถวบันนอเขานี่แหละ บรรยากาศดีดีอากาศเย็นบ้เทิงมาขันมาหอดเย็นพออยู่ได้มาตกแรงกันหนาวเนาะทำมาอะไรก็มืดแล้วน่ะพี่น้องเนาะทำมาหมู่ฮ่มว่ะฮ่มฮ่มหอดฮ่มหอดชิ้นสองมันกังขื่อนมันห่มไอ้บ่ไอ้บ่ ให่มันขืนตั้งขางวนาวัทิดฮื้อมันหมนตีนฮหว่ดอะไรนาะบ่เหว่าขาดว่าสีญ่ย่เาตามไปเท่าไรหนุนม่อโอ้ยเขาจเทียมยังอ่านมดใหญ่แล้ว อันมาได้เนาะลายเนาะปีตี้ยนที่น้ต่ำยังดุนอยู่ทางก็ดุนน่เนาะปดุกหน้า เห็นปลาดุกหน้าเนาะมันปลาดุกข้อเดี่ยงนั่นนี่มันปลาดุกหน้าห่วเงี้ยงว่าอะไรนึงกระโดดลูกคือบุกช่องหรอกโยนไปเอามือหับปากบอกกูนี่ที่หับเออว่าเล้วโยนมาบ่บอกว่าปลาดุกโยนมาตัวยิ่งโยนปลาคอมากกูกระหับโยนปลาคอกระหับบพรว่าปลาดุกโยนมาบ่บอกว่าปลาดุกมันก็เสียบหรือเสียบขาเลยกลุ่มด้วยกันเลยกูลืมล่โทรศัพท์บอกซื้อมาให้ไหม ข้าวมานทุบมันมันสับรางวานนอ้สับรางมันดุปัจจิตีตีนเลยป่อนน้อปลาคอทีวานแฮ่อะไรเนาะยังอีกร้ายอยู่หรอกอยู่ในของสีเผาเนาะตอนเผาอะไรจะใช้เบิองยี่นี่คือปลาคอกาลังสีเผาเบิองเด้อเป็นเป็นเป็นแย่สดสดใหม่ๆเลยบออะไรออกมาเผาไฟนังกิอยู่บรรยากาศคือเห็นนี่ละให้น่า ไก่หน้าสดๆเลยไก่ปูไก่พาเว่าอยู่นี่ไปเห็นหน้าแซงเนาะงใส่หนังหวยเอ้าบ่เลยมึงมีข้องหน้าแซงหรอกอยู่นี่ใส่หนังหวยเอ้ามีคี้ปลาสิเผาเผาไฟเถื่อเบิ้งหน่อยวัวตัวใหญ่เติมเน้องขนทางขนน้องอยู่กินขังห่วยเอนี่แหละอยู่ขังห่วยขางน้องไหนละว่าหัน อ่านอะไรนะเนาะข่ายังตัวมันไปงบมันคือเรามันออกอ้าวแลกกันว่าจะได้ไงกูกัดกันจ้นอนยัเติอตัวนี้สาแขนหนาแขนนิกหน่อยไงกกัวน้อยหนึ่งเนาะสาแขนไรย่ปะโอตัวะเอาเนี่ยนีปลาดุก ปลูกห่อุปกรณ์วันยุนน้องมีแต่ปลากกับปุาคอตัวเฮาตัวหนวานออกมาสีบุได้สุดถ้ายได้ดีเนาะง่ยวะเม่อสียางเปเบิ่งตัวงหา่แล้วบอขึ้นมาทางนี่ นี่เนาะตอนผลนวานมาผืนีบลาน่ะไหลน่ะตัวนี้เนาะตัวนี้แตกนึ่นองน่อกได้แตกหนึ่งอมันแกีตน้ึงตัวนี้นา้แตกสองเงนี่อนแตกสองก็ตงนี้ป้าแตกสงหรือแตกสามตัวแตกสามีตัวนี้เนแตกสามแตกสามเป็แตกนึงวเอาไปเผานาองไปเผาอยู่บนท่อท้ายเบิปเบิรึงเบิรงนึงแเผาอยู่ไฟ บเอ้าต้อเออต้อกินคูกับเกลนมัยสมเนาะลืมเอาเกลนมัยสมเกลจแตงมากโอ้ตวใหญ่ถือแค่นะตัวใหญ่ตัวหวานโลไงกูมไงกูสุดตอนดีมันดโต๊ะหนาวฮะหวานมาไไ่ถือไปโต๊ะหนาวตัวนี้แทาได้

เออต้นแรกต้นสิเมื่อใหญ่เติบนะพี่น้อยใหญ่ใหญ่กูแค้นเอยเรื่มม้วนแนววันนี้เรื่มม้วนแนวม้วนข้าง้ันวันนี้มวนแบบบ้าน่องหน่อยนะ ไลายล่ลายมือนียลายดีคอกระตูงง่ากินโซนหอนพากินเผาบนนักินก็แก่ใบให้เลยใบให้กัหง่ายๆไก่ลอ่บอือหวานขากินใบให้ปลาไดมาตัวใหญ่เต๋อลายล ว่าไคนหาสอยกันก็เลยหลายลาเนาะเขี่ยเหมือนนอกนี่คือใบไพักไฮพักไฮมันใบโพเด้ใบไเด้อี่เด้อี่าใบโพบัวจักราไกินใบโพวอะใบไฮนะว่าอยจาพูบัจักนะอยูุ่่นว่าใบโพ้คือป่าน้องเจาวที่ว่าในทังน้องทั้งล้างเหร น้องไก่ก็หวยพวปาเขาจะหวยเขาน้องนี่แหละออกนามมันสีลุกมันก็ผ้ากันเออเขาน้องเนาะหนาหวยบกขันขัมาอวดเนาะพัดเนาะพันโซ่้กินโซ่บ้งไปด้วยเาะหอยใบมุ่งึงพันใส่ไปให้เนากิน ไห้พอดว่าอย่าบอท่านไปซ้อนเนาะเพิ่นปิดคู่ซ้อนอยู่ซ้อนกูบ่าซ้อนจวเนาะจูงเยียดสูงเขามาเขาหนึ่งว้ได้ไรมือนสิกินเบิเนาะ่งท่านางกินพีแดกรอหนอน โซเียไเลยโซเียมเลยไทยขึ้นไทยขึ้นไทยขึ้นไทย่ากแล้ไทยกำดูอยู่ผู้แค่นี้อย่างเนี้ยน้องปาที่ได้้ัวจะไปให้ใ่ผู้บงหลโอเตรียบอ กันหมวขาพวกอ่โต <laughs> ้เองพวกที่ว่ามึงนึกถึงแขกกินกันหอด้ำหมอนแล้วกินยุ่งๆนี่พวกี่จ้างไฟเอาเสียงโยงมาโดนแล้วเี่นข้ากินยที่ครับอะไรครับไปไ่ได้าะไรผักไม่มาถึงแล้วสี่เรื่องเคียงนี่เราห้ามเพื่อนชาวบัว

เาื้ออีกคำยังไม่พออะไรกล้องกล้องเออกล้อง้ยีไยังดเาะนามนเออดันเมือกิน้าเิ้จหน่อยเาอยนกอาันนเาอนเา่อไมาอาเา่แ้ามีกินเกับแจวน้องแจว ม่นอนผสมแก้นอนผสมมาเอ้ยสก่มาพักพักพักมาให้กำนใหบเก็คือนอนอืมบุยุยยักไปเอาเขาเอี้กินเขาเขานเขาเนี้เอาหาะไรม่ไมากัยมันอยากเขาไปนกถ้ามม่กินเขาจะไมน่าหาบ่บ่ไคว้ตอดจะบ่กินขังหวยขังเ ใส่ใเบิมาอีกเนาะตอนกินอีกถึงแล้เขากกินแล้วแล้วเนาะอยู่ในบานนอนน่แหลกินแล้วคิดคิกับเมื่อนอนอยู่บานเนาะกินตาดแล้วก,กินเบิดแลยกิเบรเลยร่อยแล้วมีแต่เจอกันคลิปหนาเนาะคลิปเบิดเพียงเท่านี้แหละเวเจอกันคลิปหนา